สวัสดีครับอยู่กับลุงนะครับสำหรับที่ลุงรีวิวไปก่อนหน้าก็คือรถคอโรคิวนะครับคอโรคิวของแมคโดนัลล์นี่เองนะครับ และตอนนี้อยู่กับลุง ชุดนี้นะครับก็คือแถวของโพนี่บ้างนะฮะ คันแรกเราดึงออกไปแล้ววันนี้ลุงจะรีวิว ตัวนี้นะครับไหนตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ยไหนดูซินั่นก็คือ สาวน้อย แอปเปิลแจ็คนะครับสาวน้อย Apple Jack อยู่ในกล่อง Happy Meal กล่องนี้นี่เองนะฮะ โอเคนี่ง่าย ใช่เขาเปล่า Apple Jack Doll นี่นะครับ Apple Jack Doll นะครับ เราเรียกเขาชื่อ S R Equestria Equestria Girls ใช่ไหม Equestria Girl ใช่ป่ะประมาณนี้เนาะโอเคเรามาแกะดูเลย ครับ Equestria Girl นี่นะครับ เห็นด้านหลังเขาแล้วใช่ไหม นี่คือหน้าตาของเขา และนี่ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่ข้างใน ก็คือ หวีผมหวีเอ่อหวีที่จะหวีผมให้เขานั่นเองนะครับแกะดูเลยโอ้โห ผมพันตัวมาเลยนะครับ สาวน้อย Apple Jack ของเรานี่คือ ผมของเขานะครับ ยาวใช้ได้เลยมิน่าถึงให้หวีมาเนาะ ยังไง ผมยาวเลยนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับ แขนขยับได้ หมุนขึ้นและลงนะฮะนี่แบบนี้ หมุนขึ้นและหมุนลงได้นะครับเมื่อกี้อันนี้อยู่ข้างบน รองเท้าเขานะครับเป็นรองเท้าบูทนะครับ แต่ถอดไม่ได้นะครับจะติดเลยขาหมุนได้นิดหน่อยนะฮะ แต่หมุนต้องหมุนเป็นทรงนะครับยืนได้ไหมเดี๋ยวดูสิ อ่ายืนได้นะครับ ตั้งยืนได้อ้าวล้ม <laughs> น้ำหนักต้องยืนดีๆนิดหนึ่งอ่านี่คือ รูปร่างเขานะครับเสื้อเขาจะเป็นเสื้อขาวนะครับ มีลายตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับกระโปรงเป็นสี สีฟ้า ดูเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีรูป Apple Jack อยู่นะครับ หน้าเขามาดูหน้าเขาใกล้ๆนี่ไงหน้าเขานี่ มีรูป Apple ติดที่แก้มนะครับคอหมุนได้นะครับ มีหูม้าโพนี่ด้วยนะครับ ผมตรงนี้จะเป็น เป็นลักษณะขยับอะไรไม่ได้นะ เป็นพลาสติกเหมือนพลาสติกนะครับ แต่ด้านหลังจะขยับได้นะครับ ความยาวประมาณนี้เลย ยาวกว่าตัวนะครับ ดังนั้น เมื่อกี้เวลาเขาให้มาเขาจึงพันตัวไว้นะครับ นี่ แล้วก็ล็อกไว้เลย อ่า แล้วก็ถ้าจะเล่นก็มีหวีให้เล่นด้วยสำหรับเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ โอเค เจอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวติด สติกเกอร์ไว้ที่หวีเขาเป็นเจ้าของแล้วกันตัวนี้ อ่า แอปเปิ้ลแจ็ค นี่นะครับ กับตัวเขาและพบกันใหม่นะครับ สำหรับการรีวิวชิ้นต่อๆไปนะครับ รอให้ครบสี่ชิ้นกันเลยเรามาดูกัน สวัสดีครับ